Hygiene Expert Care Life Nature
สำหรับการแข่งขันรอบที่ผ่านมา ทีมสีชมพูสามารถตีตื้นทีมสีเหลืองมาได้ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่สองต่อหนึ่งนะครับ
มันทำให้มีแรงฮึดอ่ะ ถ้าจะเอาจริงๆนะ ถ้าจะให้เอาตั้งใจเลยทุกคนทำได้นะ
การแข่งขันรอบที่สี่
พี่สัมผัสได้ว่าการที่ก้มตัวไปแล้วสาวกลับมาช่วยให้มันพุ่ง
ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันองมา เพราะว่าจับจังหวะได้แล้วว่ามันลงน้ำหนักแบบไหน
เราก็เริ่มแบบเริ่มจะเหนื่อยแล้ว
มันไม่ไปสักทีหนึ่งมันก็ล้าแหละเริ่มแบบถอดใจแล้วนะตอนนั้น
คุณนวลอ่ะเอาดินก็เหมือนกำลังสำคัญของเรือ ก็เลยแบบเป๋กันนิดนึง
มันคือการ fighter จริงๆ เพราะเวลาที่มันยื้อกันอะอยู่คิดในใจเลยนะว่า ฉันจะถึงถึงอีกนิดเดียว
เริ่มแล้ว
อีกนิดเดียวไปไป
แม่ดีใจสุดๆเลยใช่ไหมทีมแม่เนี่ย ก็ไม่ได้มีใครแข็งแรงเลย แต่มีความพยายามและเป็นทีม
เราได้มาอยู่เราก็ดีใจมากเราแบบมัน joy มากตรงที่เขาไม่ได้คิดถึง week ที่แล้วเลยว่าเราทำไม่ดีอะ
รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของน้องยูนะคะนกว่าน้องยูมีการพัฒนาขึ้น
แล้วเขาเปลี่ยนจริงเขาเป็นผู้ฟังที่ดีมาก แล้วตามน่ารักด้วย
น่ารักมากเลยค่ะคือพอเราได้ฟังคนอื่นแล้วคนอื่นฟังเรา มันดีมากเลยอะ
นั่งนิ่งๆนะครับนั่งนิ่งครับช่วยวิทน้ำเลยครับช่วยวิทน้ำเลยครับ
รอบสามรอบสี่อ่ะเราเริ่มเหนื่อยเหนื่อยไม่ได้เหนื่อยกับการพายนะคะเหนื่อยการแหวกน้ำที่จมนี่แหละค่ะแล้วก็ขึ้นมาพายใหม่แล้วก็แหวกน้ำที่จมแล้วขึ้นมาพายใหม่
ไม่ทันแล้วครับจมอีกแล้ว
เรือจมเพราะว่ามันเกิด magic moment ค่ะ เหมือนกับทั้งสองสีก็คือเอาแรงทั้งหมดที่มีอ่ะใส่เข้าไป
ทุกคนตั้งใจมาก แต่ข้างหน้ามองไปคือน้ำเข้าน้ำเข้าเรือแล้วน้ำเข้า
คือเข้าใจไหมเขานั่งเนี่ยเขานั่งไม่นิ่งแล้วพอเวลาเขาพายเนี่ยเขาก็พายไม่สนใจคือพาย
ต่างคนต่าง
ต่างคนต่างพายน้ำก็เข้าเรือ
พายไม่เป็นไงคะ
ทุกคนพากันพายน้ำเขาเรือผู้ใดสิไปถามเบิ่งว่าเลือดน้ำมันเขาเลือดหรือบ่เขาแหละบ่เห็นละตอนนั้น คือพวกเราไม่ได้เป็นนักแข่งเรือนะคะ
เรือมันล่มอยู่นั่นน่ะมันก็เลยทำให้เวลาถ่ายทำมันยืดออกไปยืดออกไปยืดออกไปจนมันค่ำ
คือพวกเรา มีเพื่อนที่ ที่ความดันต่ำและอันตรายแล้วตอนนี้อากาศหนาวแล้วทุกคนเนี่ยค่อนข้างกลัว เรายินดีลงมติแล้วว่า week นี้เราทุกคนยินดี Sassy Fight
จริงๆมันก็โอเคนะที่ทุกคนจะมาสู่กันใน Sassy Fight เพราะแม่นกก็บ่ไหวแล้ว มันเมื่อยมันล้าแล้วมันก็ค่ำแล้ว
กิจกรรมอะไรเนี่ยเราพร้อมเสมอ แต่ไม่ใช่ให้เรามา พายเรือจมน้ำพายเรือจมน้ำ
มันจะดีกว่าความปลอดภัยของมาม่าทุกคน
โอเคนะคะ ไหวไหวไหว
ไม่ไหวบอกไหวแหละ
รู้สึกเป็นภาระ
ไม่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 ได้ต้องเอาปลอดภัยไว้ก่อน
เพื่อนรอบตัวเพื่อนในกลุ่มเพื่อนฝั่งตรงข้าม คนสนิทกันอะ ไม่ให้เรารู้สึกแย่ได้ไง
ตอนนี้คะแนนเสมอกันอยู่ที่สองต่อสองนะครับ
ผลที่กลับมาเขาก็จะแจ้งว่า รายการเนี่ย ไม่เห็นด้วยกับการ set zero ให้แข่งต่อ
จะแข่งอะไรกันเยอะแยะ เราไม่ได้อยากแข่งชนะเอาชนะเป็นเกาตายขนาดนั้น
เราค่อนข้างเชื่อว่า moment นั้นทุกคนคิดเหมือนกันคือทำให้มันจบ เห็นด้วยมากๆเลยค่ะเพราะว่าด้วยแบบว่ามันมืดแล้วด้วยอ่ะเพื่อนก็คือไม่ไหวแล้ว
บางทีการที่เราจะชนะอะไรบางอย่างเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ พลังงานในการสู้มันมีวิธีอื่น
ความคิดที่อยากจะเอาชนะเป็นความรู้สึกที่มันไม่เกิดขึ้นในตอนแข่งรอบสุดท้ายรู้สึกแค่ว่าให้มันจบเถอะให้มันจบไปเถอะ
เอาละจมอีกแล้ว
สีเหลืองนะครับเลยมาใกล้กับระฆังมากกว่าสีชมพู ผลการตัดสินนะครับให้สีเหลืองนะครับ ชนะครับ
เป็นสิ่งที่น่าพอใจแล้วแหละวันนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชนะหรือว่าแพ้แต่ภูมิใจในตัวเองที่แบบอย่างน้อยก็แบบไฟ เราก็เป็นนักสู้คนหนึ่ง
อ้าวไม่เคยเจอรายการไหนที่สามารถทำให้ผู้เข้าแข่งขันรักกันได้ขนาดนี้รายการเก่งที่สุด
สำหรับ Quest Mama War ที่ผ่านมานะครับมาดามทั้งสามมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
เป็น quest ที่โหดแล้วก็ท้าทายต้องใช้กำลังกายกำลังใจเยอะมากๆอะค่ะแต่ว่าที่สำคัญที่เราต้องการในเกมนี้คือการทำงานเป็นทีมต้องมาก่อน
แต่การแข่งขันเกิดขึ้นแบบทุลักทุเลทั้งห้ารอบเลยค่ะ
คือมันจะต้องมีทักษะมันจะต้องมีเทคนิคที่แบบทำยังไงให้สามัคคีกันอะ
งั้นผมว่าเรามาพูดถึงคนแรกครับนั่นก็คือมาม่าเกียว
คืออยากจะบอกเลยว่ามาม่าเกียวเป็นคนที่ expert ชมว่า performance ดีที่สุดกำลังดีท่าดี
และสำคัญที่สุดที่ expert บอกก็คือว่าเพราะว่าเขาฟังมันก็เลยทำให้เขาสามารถทำผลงานออกมาได้ดี
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เกียว shining นะ
ถ้าเหมือนแบบหญิงแกร่งแบบมู่หลานอะไรเงี้ย มาม่านวลผู้แข็งแกร่งของทีม
อืม
คือเขาก็ดีหมดทุกอย่างเขาแข็งแกร่งแต่เขาไม่ค่อยทำงานเป็นทีม
เขาพายของเขาคนเดียวเลยนะ ไม่ซิงกับคนอื่น
มาม่าดรนองครับ
Woman Power ค่ะ มาเต็มเสียงดัง
มันทำให้คู่ต่อสู้แบบหวั่นไหว แล้วก็งงจับนับเลขไม่ถูก
มาถึงมาม่าอายครับ
มาม่าอายเนี่ยตอนเลือกผู้ที่ไม่เอาไปอยู่ฝั่งตรงข้าม ก็เลือกแจ๊สทำให้เรารู้ว่ามาม่าอายก็ไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะ
ท้ายทุกคนก็ต้องเอาตัวรอด
มาม่านกเนี่ยยิ่งอยู่ไปเรื่อยๆนางยิ่งแซ่บขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม
นางมีสีสันโดดเด่นขึ้นมาแล้วทำให้เราเห็นนางอยู่ตลอด expert ก็บอกด้วยว่ามาม่านกเป็นคนที่พายเรือท่าถูกต้องที่สุด
มาถึงคนต่อไปครับมาม่าแม่น้องครับ
มาม่าน้องเนี่ยมาจากหัวหิน ซึ่งอยู่ติดทะเลเลย แต่ quest อะไรที่เป็นเกี่ยวกับน้ำมาม่าไม่รอดตลอดเลยอ่ะ
แม่ก็เหมือนกับต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นิดนึง
รอบสามอ่ะ ทุกคนจะ question มากว่าทำไมมาม่าออมข้ามหัวเพื่อนมาถึงสองช่วงคนเพื่อมาสั่นกระดิ่ง
เราไม่ได้บอกตั้งแต่แรกไงว่า
แต่ common sense ต้องมีนะ พี่แคทอยู่ข้างหลัง พี่แคทจะเดินข้ามมาสองคนมาสั่นไหม
ไม่ทำค่ะ
มาม่าญี่ปุ่นครับ
ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องการพายเรือฟอร์มเขาว่าโอเคอยู่แล้ว แต่แรงเนี่ย
จับสูง
อาจจะมีน้อยนิดหน่อย
จะสังเกตได้ว่าพายไม่พร้อมกับคนอื่นเลย
อืม
คนสุดท้ายครับมาม่ายูครับ
มาม่ายูเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะเขาก็ถอยเขาก็ soft ลงเยอะเลยนะ
เหมือนพยายามอยากเป็นผู้ตาม
เออ
แต่ตามจนหายไป
หายไปเลย
ค่ะ
มาดามคิดว่าใน quest มาม่าวอนี้นะครับ ใครเป็น top three ของ quest นี้ครับ
คือเป็น อี พี ที่ค่อนข้างวุ่นวายมากเหมือนต่างคนต่างจะเอาชนะกัน
อืม
ความเป็นทีมมันเลยหายไป
ถ้าเกิดว่าเขาได้เรียนรู้และได้รับฟังแล้วก็ปรับตามที่ expert เขาแนะนำเนี่ยนะเรือไม่จมน้ำหรอก
อืม
ค่ะ และสิ่งที่ติดใจมาดามมากเลยก็คือการชนะของมาม่าออมอะค่ะ
เมื่อเราดูผลงานรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย มันพูดยากมากที่เราจะให้ใครได้เป็น top three เพราะสุดท้ายแล้วเราเห็นว่าความเป็นทีมเวิร์คคือสิ่งสำคัญที่เราต้องการเนี่ยมันไม่มี